สวัสดีครับผม สวัสดี
ได้ไปแล้ว
ยามเย็นนะครับผม
ก็ได้ว่าแต่เลย
ก็ ให้
ว่าน่าจะได้
สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม ก็วันนี้วันเสาร์ที่3นะครับผม ก็เป็นงานของวัดป่าเจียงนะครับผมงานกฐินนะครับผม วันนี้ก็
รอแห่ครับ
มาตอนเช้ามาไม่ทันใส่บาตรครับผม วันนี้เสาร์ 5มารอแห่พรุ่งนี้ตอนเช้าเลยครับ ไม่ได้กลับบ้านครับ มาอยู่ใกล้ๆแม่ครับผม อันนี้มาเล่นกับแม่ครับ พอดีตอนเช้ามาโทรศัพท์ แบตเตอรี่หมดนะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิป ดูครับผม ดูครับดูหลังนะครับ สูงเกือบสูงเท่าแม่แล้วครับ น้
นี่อะไรครับ
องเสาร์ 5เกือบสูงเท่าแม่ครับ ดูครับผม จะเล่นแบบนี้ครับ เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะครับ ตัวดำ ปึ๊ด นี่ครับ ถึงตัวโตแต่ก็ไม่โตครับ <laughs> ถึงตัวโตแต่นิสัยยังไม่โตครับ ดูครับ ดูความซนของเขาครับ ความขี้เกียจครับ ต้นไม้มีให้ถูไม่ถูครับ มาถูแม่ครับ อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งของความน่ารักของช้างนะครับ พอเห็นแม่นะครับผม เขาก็จำแม่ได้ครับดูจำแม่ไม่นักแต่บุกอะไรหรอ ถอยถอยถอย
เจึงนี่
มามาเอาหอบสับรถมาให้แม่หน่อยเร็วมามา
เอามาให้แม่หน่อยเร็ว
มามา
เอาให้แม่กินหน่อยเร็ว
มาหอบสับรถให้แม่หน่อยมา
ให้เยอะนะไปมา
หอบเร็วหอบสูง หอบแม่แม่หอบดีๆหอบมา สูงหอบเร็วหอบมาหอบสับรถไปให้แม่หน่อย ควานไม่อยู่ครับมามามา โอ้ยเปิดอักลมมาจีกันมือไม่เอ้ยคือนี่หอบเร็วหอบ หอบเร็วหอบเร็วๆลูก หอบสับรถไปให้แม่ ดูครับ หอบไหม
ไม่ไปครับ
อะไรกันหน้าไหนโอ้ยป้ามือป้า โอ้ยมามา โอ้ยมาเอาอีกมา แม่ตัวใหญ่ต้องกินเยอะๆมา นี่ไหมเบียดมาหอบไหม สูงหอบ เอ้ยคือนี่ ไอ้หอบมันนั่งหอบตั้งแต่รุ่นไหนจีแม่ตัวแม่ว่าไหม หอบไหมหอบอีก หอบห้วย อีกพัก หอบไหม ไอ้ว่าหน้าอยู่ เนาะ หอบอีกไหมหอบไหม <laughs> หอบอีก ครับผมเอาไว้ให้แม่กินนะครับผม ปะ ครับผม นี่ก็ ผมจะได้เอาไปผูกไว้นะครับมา จะได้กลับไปดูน้องปุ้มปุ้ยต่อครับ ครับผม ยังเก็บมาอีกครับผมอันนี้ครับ งานวัดป่าเยียงนะครับผม จะมีสับรถครับวันนี้น้องเสาห้า กินอิ่มเลยครับวันนี้ จะหอบกองไหนกันแน่ครับไปหอบ กองนู้นดีกว่าครับ มา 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 หอบเลยหอบ หอบดิหอบ หอบเว้ย ดูครับผม ดูงานของท่านนะครับหอบหญ้าครับหอบดิหอบ มา ปาลงปะ โอ้ยเว้ย หอบอีก หอบอีกลูก เดี๋ยว หอบมา หอบอีกดิหอบอีก แม่แม่ หอบมา มา มา ปะ โอ้ยหอบไหม หอบเอาหอบอีกหอบอีกหอบอีกหอบเลย โอ้ย หอบอีกหอบหอบไหมหอบ หอบอีกครับมันเก่งหอบอีกเลย อารมณ์หล่อหอบหน่อยหอบอีกดิหอบ หอบมา มา ชุดไหนพื้นอาดัม อาดัมชุดไหนดำดูครับ หอบครับผมปะ มา มา ท่านใดดูคลิปนี้ก็ฝากติดตามด้วยครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้น้องพลายเสาห้านะครับผม วันนี้ก็มีหญ้าสับรถครับผม อันนี้หญ้าผมเอามาจากบ้านครับผมเอามาเต็มรถแต่พอดีให้เขากินไปแล้วครับ ครึ่งหนึ่งครับผม ก็มีหญ้าเสริมด้วยนะครับมา ก็ท่านใดดูคลิปนี้ก็อย่าลืมติดตามนะครับผมฝากเป็นกำลังใจ ฝากอะไรครับ <laughs> ฝากความคิดถึงมาให้ก็ได้ครับผม ก็ไม่มีอะไรครับผม <laughs> ก็ อันนั้นก็แค่นี้นะครับผม อยากแวะมาเยี่ยมชม ดูความน่ารักของช้างก็ได้นะครับผม ติดต่อช่องพลายเสาห้าครับผม มีน้องเสาห้าน้องปุ้มปุ้ยน้องพลอยน้องน้ำโชคนะครับ พร้อมจะให้ทุก FC นะครับผมสัมผัสและ อยู่ใกล้ชิดได้ครับผม อันนั้นก็ขอแค่นี้นะครับ ครับผมสวัสดีครับ